ลากขึ้นมา ลากขึ้นมาปืดมาตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เลยลากขึ้นมา ขึ้นมากึบตัวนี้ลูกเก่งจังเลยตัวนี้ทำดีๆจับดินสอดีๆเร็วเร็วเร็วตามมาแล้วเร็วเร็วเร็ว ลากขึ้นมานี่ตัวนี้ตัวที่มือครูแอนนี้หยุดนี่ตัวนี้ ลากขึ้นมา ขีดมา เก่งเก่งตัวไหน ทำเอง นะ เอาลง ตัวนี้ทำมาทำมาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หยุดหยุดนี่ตัวนี้ ลากขึ้นมา ลากขึ้นมาถึงนี่เลยขึ้นมาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกลง เอาลงขีดเข้าไปข้างในหยุดพอตัวนี้พอพอพอตัวนี้ ตัวนี้ทำไปเลยอย่าเอาหัวบัง นั่งดีๆหัวมันบังตัวนี้ เร็วๆสิจะได้เสร็จแล้วจะได้ไปเล่นกับพี่เขานี่ตรงนี้ข้างล่างข้างล่างนี่ตรงนี้ ป๊าป๊านั่นแหละ เร็วๆตัวนี้บ้างก็ได้โค้งจะได้นี่หยุด นี่เอาลากขึ้นมา เอาลง ขีดข้าว หยุดพอเริ่มตัวนี้เริ่มตัวนี้ เก่งอะสิเร็วๆจะได้นั่นเลยจะได้ไปเที่ยวได้ เร็วๆ นั่นแหละเร็วๆลากขึ้นมานี่ตรงนี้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 เอาลากขึ้นมา ถึงมือครูเอาลง ขีดเข้าไป เสร็จตรงนี้ เร็วๆจะได้เสร็จจิ้มขึ้นมาข้างล่างข้างล่างนะเอาขึ้นมา ขึ้นมาหาคือมือครู ขึ้นมาเอาลง ขีดเข้าไป ตัวนี้บ้าง ถ้าต่อหน้าแต่พ่อจะอย่างเงี้ยเริ่มนะถ้าอยู่กับครูอะไม่มีแล้ว อ้าวเร็วๆเดี๋ยวจะให้รถถังแล้วเร็วๆรถถังเอาไหม เอาหุ่นยนต์ไหม เอาไหมครับ เอาครับ เขียนตรงนี้เดี๋ยวครูไปเอาหุ่นยนต์ให้ เอาสิเร็วๆจะได้ป๊าเอาขึ้นมา นี่ตรงนี้ตรงนี้เส้นนี้เร็วๆไม่ต้องมองป๊าป๊าละ เอาขึ้นมา ลากขึ้นมามองตัวหนังสือลากขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขีดลง ขีดเข้าไป พอพอตัวนี้ เร็วจะได้เสร็จ ข้างล่างข้างล่างตรงนั้นล่ะเอาขึ้นมา เอาลง ขีดเข้าไป เข้าไปอีก ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ทำ นี่ลากข้างล่างข้างล่างอันไหนเอาขึ้นมา ลากขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาข้างบนก่อนดิขึ้นมาข้างบนสูงสูงขึ้นมาข้างบน เอาลงข้างล่าง ขีดเข้าไปข้างใน ตัวนี้ ตัวนี้ข้างล่าง เอาลูก ทำข้างล่างนั่นแหละตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เริ่มตรงนี้ลูกลากขึ้นมา ลากขึ้นมาตามมือครูลากขึ้นมาหามือครู ลากขึ้นมาเอาลงข้างล่าง ขีดไป อย่าวนอย่าวนอย่าวนมองด้วยนี่เอาข้างบนนี้เอาลากโค้ง